เออแต่คืนนี้แค่ตะเกียงอ่ะ รองเท้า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  โอเค เพื่อนยกถอยมานะ อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่แหละอย่างนี้จัดการได้เดี๋ยวผมไปทางนู้นก่อนนะ
ตั้งขาตั้งขาขานี้ไม่ปวดใช่ป่ะเออ ผมกระโดดขึ้น
ว่ามือถือเขาอยู่ในรถแต่ไม่รู้หล่นอยู่ตรงไหนเขาบอกงั้น
เนี่ยเอานั้นมา
ไอ้น้องผู้หญิงตรงนู้นด้วยนะขาเจ็บ
ตรงนั้นจากการแล้วครับ
ชี้หน่อยครับ
เดี๋ยวให้เขายกนี่เข้ามาได้นะ ยกมันต้องยกอีกสองต้นอ่ะ
ก็ อาจจะจำได้ไม่หมดขอขออนุญาตถามถามกันนะ คือผมขับตามมาครับความเร็วพี่เขาน่าจะประมาณสัก
ทางนู้นยาวเลย
เราเราประมาณไม่ได้แต่ค่อนข้าง แต่จากสายตา
ครับ
เราคิดว่าค่อนข้างค่อนข้างเร็วอยู่ แล้วพี่เขาก็ตกคูนะตกข้างถนนตรงเนี้ยครับ ที่มันมีอ่างน้ำ
ครับ
หลังจากนั้นก็รถก็สะบัดเข้าไปเลยครับ สะบัดเข้าไปแล้วไปชนกับเสาไฟฟ้า แล้วท้ายรถเขาก็สะบัดไปชนกับกำแพง
อืม
ครับหลังจากนั้นสักไม่เกินไม่เกินหนึ่งวินาทีครับ เสาก็ค่อยๆเอ็นล้มมาทีละต้นทีละต้น ซึ่งผมเอาคลิปหน้ารถส่งให้กับทางพี่ตำรวจแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ล้มมาทีละต้นทีละต้นสามต้น
เราขับตามกันมาห่างไหม
ค่อนข้างห่างครับ ผมอยู่เสาไฟฟ้าต้นต้นที่สี่นับจากต้นที่เขาชนนะครับ ผมอยู่จริง ๆ แล้วตอนที่เขาตกถนนน่ะ ผมน่าจะอยู่ประมาณต้นที่ห้าแล้วผมก็ไหลมาเรื่อยๆ พอเขาชนพอเสาไฟฟ้าเริ่มล้ม
อืม
ผมก็หยุด หยุดทีนี้เสาไอเสาตรงที่ผมอยู่อ่ะมันก็กำลังจะล้ม เพื่อนเขาเลยเตือนให้ผมว่าเฮ้ยเสากำลังจะล้ม ผมก็เลยเลี้ยวเข้ามานี่ก่อน
อืม โอเค
ตายเลยแล้วออกนี้ก่อน รอดไง คันแคล้วคลาดคันนี้
ต้องคันนู้น
เอาไม่แน่อ่ะนี่ละนี่งวดนี้